อะไรต่างๆก็ตามแต่เราใช้หลักการเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเกิดภัยอะไรก็ตามแต่เราใช้หลักการเดียวกันเพียงแต่ว่ามาปรับใช้ในแต่ละภัยที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในการซ้อม ซ้อมแผนวันนี้นะคะอยากให้น้องๆทุกประเทศอะไร ประเทศอะไรคะ ที่เพิ่งเกิดเหตุขึ้นมา ประเทศญี่ปุ่นนะคะประเทศญี่ปุ่นที่เพิ่งเกิดแผ่นดินไหวและเกิดสึนามิขึ้นมานะคะดิฉันเคยไปดูงานเรื่องการจัดการภัยพิบัติที่ประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีในเรื่องของสิ่งที่เขาความพร้อมอย่างการซ้อมแผนในวันนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของก่อนเกิดภัยเรามีการเตรียมความพร้อมก่อนเกิดภัยแล้วก็ระหว่างเกิดภัยเราต้องจัดการยังไงบ้างแล้วหลังเกิดภัยเราจะต้องมีการฟื้นฟูเยียวยายังไงบ้างเพราะฉะนั้นในการจัดการวงจรภัยพิบัติเนี่ยมันจะมีสามสามช่วงด้วยกันนะคะ
หนึ่งสองสามเย้
ว่าเราจะต้องจัดการเกี่ยวกับ เมื่อเกิดภัยขึ้นมาเราจะต้องดูแลตัวเองยังไงหรือว่าจัดการคนที่อยู่รอบข้างเรายังไงนะคะหรือแม้ว่าแม้กระทั่งหน่วยงานเองก็ตามแต่นะคะในเรื่องของการซ้อมแผนก็เป็นสิ่งสำคัญ
ยังมีบุญกุศลบ้างนะครับตรงนี้เลยทำให้ยัดนะครับหลวงลงใต้บ่อไม่เอ่อไม่พ้นก็เลยรำคาญรำคาญก็เลยหยิบมาสวมแต่ถ้าเกิดณวันนั้นเขาเอ่อยัดไปแล้วก็ลงบ่อปุ๊บเรียบร้อยทิ้งปุ๊บนะแล้วเขาก็ขับไปด้วยกันต่อเอาเสาไฟฟ้าคืออะไรตายเนี่ยครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างของเรามันไม่มีอะไรแน่นอนถ้าถามว่าน้องเขาอะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าหรือเปล่าไม่มีใครรู้นะครับว่าเหตุการณ์ล่วงหน้าอะไรจะเกิดขึ้นเขาเพียงแต่คิดว่า นะครับขอให้ได้ไปหาเพื่อนไปกินเหล้านะครับขับมอเตอร์ไซค์ไปให้เร็วไปถึงนะครับแต่ขณะเดียวกันพอเขาสูงหกนิรภัยมันเลยกลายเป็นว่าณวันนี้ได้มีโอกาสได้พูดคุยกัน